สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มูจะพามารีวิวสตูดิโอของ a s p e c t นนนะคะสตูดิโอของเราก็เพิ่งทําเสร็จใหม่ๆเลยนะคะตอนนี้เราก็กําลังจะเดินไปที่สตูดิโอข,โอ,ของเราสตูดิโอตั้งอยู่อาคาร2ของวิไลนยนะคะแค่ตอนนี้เราอยู่หน้าสตูดิโอของเราแล้วนะคะที่วีเว็บเปิดผลงานของพวกเรานะคะกจะเป็นไฟออนแอร์ที่เปิดแบบมีงานนะคะการที่เราจะเข้าไปได้เราต้องใช้บัตรสแกนก่อนนะคะแล้วก็เลยเข้าไปเลยมูเดินเข้ามาหรือว่าห้อง ทัวลวกมุกเลยเข้ามานึงว่าอยู่แอตแลนติกอันนี้สวยกากไม่อัดเสียงของเรานะคะส่วนนี้เอาไว้ปรับไปนะคะมุกกดไปทั่วมั่วไปหมดเลยเตียนดีนะของเขาไม่พังส่วนนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ไว้อัดเสียงเหมือนกัน,นะคะ่ะนิมไปเล่นมาตืดตืดมีเลยเนี่ยนิ้วหูฟังไว้ฟังนะคะเห็นสังเกตนด้วยอันนี้เปนี่อัดเสียงสำหรับคนที่จะมาร้องเพลงในสตูดนะคะคนที่คุมก็จะเห็นเราผ่านข้างนอกผ่านกระจกอะไรอย่างเี้ยฮัลโหลเทสเทสไม่เห็นชอบอย่างมากค่ะอันนี้เอาไว้ไลฟ์สตรีมดีดี แคร์ช็อคครอันนี้ไว้ควบคุมสีนะคะแล้วก็เอามาลงเครื่องนี้นะคะไว้ทําสีปรับแต่งให้มันสวยงามอันนี้เป็นห้องถงไว้ถ่ายงานแล้วก็มีไลฟ์ของเราไว้ถ่ายรูปไว้อัดเพลงถ่ายวิดีโอได้หมดเลยค่ะอยู่จะเข้ามาแอบนอนก็ได้นะคะโยก่ะเบาๆนี่เป็นขาตั้งกล้องอุปกรณ์ของเราพร้อมมากเลยค่ะไฟสําหรับไวรุ่นพูวิล่าค่ะทุกคนอย่างเราเรามันก็ต้องไวรุ่นพูวิล่าอยู่แล้วสําหรับใครที่อยากให้มงรีวิวห้องอื่นอีกก็เม้นมาได้เลยนะคะจะรอไป